ดิฉันและครอบครัวมักจะอธิษฐานอยู่เสมอที่จะได้กลับมาอิสราเอล เพราะมันคือบ้านของเรา เมื่อสิบเดือนที่แล้ว ดิฉันได้สมัครโครงการอาลียาพร้อมกับน้องสาว ปัจจุบันเราอาศัยอยู่ที่เมืองไฮฟา ดิฉันเป็นห่วงครอบครัวมาก เพราะสถานการณ์ในประเทศยูเครนในปัจจุบันช่างน่ากลัวนัก
เมื่อทศวรรษครึ่งที่ผ่านมาได้ปรากฏเหตุการณ์การกีดกันข่มเหงชาวยิวเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ จากขบวนการต่อต้านชาวยิว Anti-Semitism มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในประเทศแถบยุโรป ที่ชาวยิวได้รับการถูกข่มเหง รวมถึงฆาตกรรมอย่างทารุณ มีการทำลายทรัพย์สินชาวยิวทั่วไปอย่างแพร่หลาย ทำให้ผู้คนตกอยู่ในความหวาดกลัว จากกรุงลอนดอนถึงเบอร์ลิน บรัสเซลถึงโคเปนเฮเกน เหตุการณ์ที่ชาวยิวได้ถูกทำร้ายและฆาตกรรมนั้นมีตัวเลขสูงขึ้นและรุนแรงขึ้นทั้งในฝรั่งเศสและยูเครน ในประเทศฝรั่งเศสความโหดร้ายในการข่มเหงชาวยิวได้กลายเป็นเรื่องธรรมดา
เนื่องจากจำนวนตัวเลขของการข่มเหงและการก่อการร้ายของขบวนการต่อต้านชาวยิวนั้นสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ผมจึงเป็นห่วงครอบครัวและลูกๆของผมมาก
ในประเทศยูเครนนั้นมีคนมากกว่าหนึ่งล้านคนต้องอพยพโยกย้ายถิ่นฐาน ในขณะที่เหตุการณ์เย้ยกฎหมายนี้ได้มีปริมาณเพิ่มขึ้นจนเป็นสาเหตุให้ชาวยิวต้องกระจัดกระจายไปในที่ต่างๆ
เมื่อฉันอยู่ในโรงเรียน เพื่อนในชั้นเรียนได้ถามว่า เธอเป็นคนยิวเหรอ มันเป็นเรื่องผิดปกตินะ ที่มีคนยิวอาศัยอยู่ในยูเครน ทำไมเธอต้องเป็นยิวล่ะ มันเป็นเรื่องยากที่ฉันจะตอบเขาทุกครั้งว่าฉันทำอะไรในยูเครน และทำไมฉันจึงต้องเป็นยิว
พวกหัวโบราณที่มีความคิดเกลียดชังชาวยิวเป็นทุนเดิม ในปัจจุบันนี้ได้รวมตัวกันกับกลุ่มขบวนการต่อต้านชนชาติยิว Anti-Semitism ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดการก่อการร้ายต่อชาวยิวมากขึ้น ในปฐมกาลบทที่ สิบเจ็ด ข้อ แปด เราจะให้ดินแดนที่เจ้าอาศัยอยู่นี้คือแผ่นดินคานาอันทั้งสิ้นแก่เจ้าและแก่เชื้อสายของเจ้าที่จะสืบมาให้เป็นกรรมสิทธิ์นิรันดร์ และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา ประเทศอิสราเอลยังคงเป็นบ้านของชาวยิวอยู่เสมอแม้ว่าพวกเขาได้กระจัดกระจายไปตามมุมต่างๆของโลกเป็นเวลานานกว่า สองพัน ปีแล้วก็ตาม พวกเขาก็ยังอธิษฐานทุกวันอยู่เสมอมิได้ขาด เพื่อที่จะได้กลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของตนในประเทศอิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด สหราชอาณาจักรอังกฤษได้ประกาศสนับสนุนให้ยิวเป็นประเทศ ปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ Keren Hayesod ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อหาทุนสำหรับวัตถุประสงค์นี้ ตั้งแต่ประเทศอิสราเอลได้ถูกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่แปด Keren Hayesod ก็ได้นำชาวยิวกลับบ้านแล้วเป็นจำนวนถึง สามจุดห้า ล้านคนจากทุกสี่มุมโลก
มันเป็นความฝันของฉันอยู่เสมอที่จะกลับมาอิสราเอล ตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ฉันมีความหวังอยู่เสมอ ที่สักวันหนึ่ง ฉันจะสามารถสมัครอาริยาเพื่อเป็นผู้ที่ได้กลับบ้าน และนั่นจะเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉัน
ทางตอนเหนือของประเทศอินเดียได้มีการสืบหาเบาะแสของเผ่ามนัสเสที่สูญหายไปเป็นเวลากว่า สองพันเจ็ดร้อย ปีมาแล้ว และพวกเขาก็อยากกลับคืนสู่มาตุภูมิ
ช่างเป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจที่สุดในชีวิตของดิฉัน ดิฉันไม่สามารถที่จะหาคำพูดมาบรรยายได้ อยากจะบอกกับทุกคนว่าคำเผยพระวจนะในพระคัมภีร์ได้ถูกทำให้สำเร็จแล้ว ไม่ใช่แค่หัวใจของดิฉันเท่านั้น แต่ดิฉันสัมผัสได้ถึงหัวใจของพระบิดาเช่นเดียวกันว่า พระบิดาที่อยู่บนสวรรค์นั้นจะทรงโปรดและพอพระทัยเพียงใด เมื่อได้เห็นลูกๆของพระองค์นั้นได้กลับคืนสู่บ้าน
จากอินเดียถึงแอฟริกาและยุโรป จำนวนของผู้ที่อยากกลับบ้านนั้นสูงขึ้น ภายในปีที่แล้วมีจำนวนมากเท่ากับจำนวน สิบ ปีที่ผ่านมา เนื่องจากจำนวนที่มากขึ้น เราจะต้องไม่ลืมว่าอิสราเอลได้เผชิญกับการข่มขู่จากประเทศเพื่อนบ้านมาช้านาน
ความเป็นจริงที่ที่คุณเดินทางเข้ามาที่อิเรซยิสราเอลได้บ่งบอกให้เห็นถึงความลึกซึ้งในความสัมพันธ์ระหว่างชาวยิวด้วยกัน และคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของประชาชนชาวยิว คุณเป็นผู้มีความเสียสละ สัตย์ซื่อและจงรักภักดีต่อประเทศของเรา และประชากรของเรา ถึงแม้จะถูกตัดขาดและหายไปเป็นเวลานานกว่า สองพัน ปี และนั่นเป็นเครื่องพิสูจน์มากกว่าสิ่งอื่นใดว่า ความแข็งแกร่งของประชาชนของเรายังคงมีอยู่ รวมถึงความจริงและความลึกซึ้งของความคิดของชาวอิสราเอล
Keren Hayesod ดำเนินการอยู่ใน สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก กฎหมายเกี่ยวกับ Keren Hayesod ได้ผ่านการเห็นชอบของเคเนเซตเมื่อเดือนมกราคม หนึ่งเก้าห้าหก โครงการขององค์กรนี้มีเอกลักษณ์ที่เฉพาะเจาะจงในการที่จะระดมทุน และรวมถึงการให้ความร่วมมือช่วยเหลือประสานงานกับรัฐบาลประเทศอิสราเอล และองค์กรต่างๆที่ช่วยเหลือชาวยิว และประเทศอิสราเอล ชุมชนชาวยิวทั่วโลก และเพื่อนผู้รักชาวยิว Keren Hayesod เป็นโครงการที่สนับสนุนอาลียาคือกลับมายังประเทศอิสราเอล และปัจจัยสำคัญอื่นๆสำหรับชนชาติยิว เพื่อนที่รัก เราต้องการพวกคุณที่จะร่วมงานกับเรา ที่จะทำการนี้ให้สำเร็จ เพื่อที่จะช่วยให้ประชาชนชาวยิวให้กลับประเทศของตนที่อิสราเอล เพื่อให้พวกเขารู้สึกถึงความปลอดภัยในบ้านของตน และสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นได้อย่างราบรื่น ก่อนที่โอกาสอันงดงามอย่างนี้จะถูกปิดลง
ใช่แล้วค่ะ ดิฉันรู้สึกดีขึ้นและปลอดภัย กรุณาช่วยให้ดิฉันได้สามารถนำครอบครัวและเพื่อนๆ กลับมายังอิสราเอลนะคะ
เพราะว่าในทุกๆวิกฤต คุณมีความสามารถที่จะช่วยพวกเรา จับมือกันที่จะฝ่าฟันต่อสู้ และให้ความสนับสนุน Keren Hayesod ด้วยความช่วยเหลือร่วมมืออย่างมีใจที่กว้างขวางนี้ ทำให้องค์กรนี้ได้มีความสามารถในความพยายาม ในการที่จะทำงานเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว ที่จะทำให้ความปรารถนาของคนยิวทุกคนสำเร็จตามคำเผยพระวจนะในพระคัมภีร์ เพื่อนของอิสราเอลทั้งหลาย แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์และประชาชนของเขาต้องการคุณเดี๋ยวนี้อิสยาห์บทที่ สิบเอ็ด ข้อ สิบสอง พระองค์จะทรงยกเครื่องหมายนั้นขึ้นให้แก่บรรดาประชาชาติ และจะชุมนุมอิสราเอลที่พลัดพราก และรวบรวมยูดาห์ที่กระจัดกระจายจากสี่มุมแห่งแผ่นดินโลก